และนี่ก็คือแมปที่ผมต้องมาสืบทอดสมบัติของคุณย่าของผมนะครับผม โอเคทุกคนวันนี้เรามาสวมบทบาทเป็นคน ขุดค้นบัตรสืบทอดนะครับผมเพราะว่าคุณย่าผมฝากไว้นะครับผมฝังไว้ใต้ดินนะทุกคนก็ไม่รู้ว่าผมต้องไปหายังไงก่อนอื่นเทสผมต้องไปยังไงวะเนี่ย มาตรงนี้แล้วก็ทำไงอะแล้วอะไรอยู่ด้านล่างวะเนี่ย อ่ะขุด ขุดแล้วก็เจอแล้วก็หยิบ หยิบปุ๊บผมต้องทำไงอะ sell เราก็กด sell เอา คือผมต้องขุดสมบัติคุณย่ามาขายเนี่ยเพราะว่าคุณย่าไม่อยู่แล้วนะทุกคนใช่หรือเปล่าวะหรือแกอยู่ไม่รู้แล้วครับผม แต่วันนี้ใครขุดไปผมเก็บหมดอะ เก็บหมดอะไปที่บ้านนะผมต้องเอามาวางตรงนี้ใช่ปะวางแล้วมันก็จะผลิตตังค์ให้เราแบบนี้ก็ได้อยู่นะทุกคนแต่มันคล้ายๆแบบอื่นมากเลยนะครับผม โอเคก่อนอื่นผมต้องทำไงวะเนี่ย คือผมต้องไปยังไงอะมันค่อยไปได้ แบบนี้อ่ะแล้วก็ขุดตรงนี้อุ้ยได้ชีส ชีสก้อนใหญ่เลย 3.8 กิโลนะครับผม แล้วก็ไหนบอกคุณย่าบอกว่ามีแค่ผมที่มาสืบทอดสมบัติวะเนี่ยแล้วใครมาอยู่ตรงเนี้ยวะ พี่นายเราขอด้วยได้ปะขอมีหน่อยได้ปะ อ่ะเอาหมดอะจังหวะนี้ ใครขุดไว้ตรงนี้ผมก็ขอขโมยหมดนะครับ อันนี้คือหมี หมีวางตรงนี้เท่าไหร่4เหรียญตรงนี้ หมีตัวเล็ก3เหรียญแล้วก็ ก้อนหินแล้วก็ตรงนี้ ผมต้องวางชีส วางไม่ได้ด้วยมันไม่ใช่ของไอ้นี่ไว้ทุกคน อ๋อนี่ไงแล้วมันก็จะผลิตตังค์ให้เรานี่หว่า คุณย่าน่าจะวางแผนการ ใช้ชีวิตของผมให้แล้วแหละทุกคน นะครับผมอ๋อแล้วก็มีซื้อที่ขุดใหม่อ๋อ นี่ไงได้ที่ขุดใหม่มาแล้วเว้ยมันสามารถอัปเกรดได้ นี่ไง สามารถอัปเกรดได้ทุกคน แล้วไอ้สีทองทองกับสีดำๆนี่มันคืออะไรวะ1 คูณ 5คูณ 1.5 ไม่ใช่1คูณ 5ดิคูณ 1.5 นะครับ แล้วผมก็ต้องขุดต่อไปแล้วมันลึกถึงชั้นเท่าไหร่วะเนี่ย อ้าวแล้วใครเป็นอะไรตรงนั้นมาเนี่ย คือคุณย่าผมต้องมีลูกหลานหลายคนมากนะทุกคน ผมก็งงเหมือนกัน คือแล้วผมต้องขุดยังไงเนี่ยมันค่อยเจอสมบัติอะไรแบบนี้ คือขุดลงลึกๆแล้วกูก็มาทะลุรูใครวะเนี่ย โอ้โหดูดิมันพุนหมดแล้วใครขุดวะเนี่ย แล้วก็คือจะมีเวลา reset แบบ2 นาทีอะไรแบบนี้อ่ะ น่าจะใช่นะทุกคนนะครับ อุ้ยนี่ไงเจอหมี ไอเทม rare ไอเทม rare ของเรา ก็ตรงนี้ก็ rare เหมือนกัน เก็บให้หมดนะครับ จังหวะนี้ เราก็ไม่ต้องเหลือไว้สักชิ้นเลย แล้วกูตกลงมาลึกเฮ้ยอะไรวะเนี่ย rare เหมือนกัน นี่ไง 6.7 อุ้ยแล้วมันมีแสงด้วยเว้ยเดี๋ยวกลับไปที่บ้านหน่อยดิ เราจะวางไว้ตรงนี้หรือว่าเอาไปขายดีวะ โอ้ตรงนี้ใส่ไม่ได้ต้องเติม Robux ด้วย โอ้โห แล้วมึงเอามาทำเพื่ออะไร ถ้ากูไม่เติม ในเมื่อมันวางไม่ได้ ผมก็ขออนุญาต sell นะครับ sell อย่างเดียว แล้วก็อันนี้ก็ sell sell เลยครับผม ปุ๊บ โอเค เรียบร้อย แล้วตอนนี้ผมมีตังค์อยู่750ผมสามารถ import ที่ขุดใหม่ได้แล้ว เป็นที่ขุดเพชรเว้ย เห็นปะ นี่ไงยังสวยเลย แล้วใครมันลงไปลึกลึกอย่างวันนั้นน่ะ ขุด ขุด ขุดลงไป ขุดลงไป อู้ รู้สึกว่าแบบนี้จะกินสเปคพอสมควรนะทุกคน กินเลยแหละ เฮ้ยแล้วทำไมผมขุดไม่ได้ อ๋อ ต้องมายืนให้มันชิดๆหน่อยแล้ววะ ตรงนี้รูใครขุดไว้วะเนี่ย ฮัลโหล what's up dude เจออะไรกันหรือเปล่าครับ ไม่เจอแล้ว คุณมาทำอะไรที่บ้านของผมเนี่ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย มันขึ้นมาบ่อยๆนะ โอ้ คือตอนนี้เขาต้องการให้ผมเก็บตังค์ให้ถึง 2,500 ทุกคน เออ ผมต้องสู้ต่อไปนะครับผม เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย มันกระเด็นหนีกูไปไหน วิ่งตาม วิ่งตาม มันของผม ของผม ของผม ผมต้องได้ Yes sir 20เลยว่ะ เป็นหมวกอวกาศของคุณย่าไว้ทุกคน เยโด เป็นหมวกอวกาศว่ะ คุณย่าผมนี่คือรวยนะครับผม เมื่อกี้ก็ไม่หาย ตรงนี้ผมก็สามารถใส่หมวกอวกาศตรงนี้ขึ้นไปได้นะครับผม เป็นไงอะหมวกอวกาศ แป๊บเดียวได้จะเป็นร้อยนะครับผม แล้วก็ตรงนี้ 400 500 ตอนนี้ตังค์ผมถึง 2,500 แล้วนะครับ แล้วก็ไอ้พวกนี้มันขึ้นมาทำอะไรวะเนี่ย เป็นภารกิจเหรอ เอาภารกิจเว้ย ตอนนี้ผมสามารถอัพ ที่ขุดผมได้แล้ว เป็นที่ขุดลาวาแมกมัมนะครับผม แล้วเขาต้องการให้ผมไปไหนมาเนี่ย อ๋อนี่ไง มันรีใหม่แล้ว รีทุก 4-5 นาทีนะผม แล้วก็จะมีบอกชั้นอยู่ด้านขวาเว้ย โอเค แล้วตรงนี้คืออะไรอะ เป็นเครื่องขุดเจาะราคา 2,000 แล้วก็มีแว่นตา 10,000 ไดนาไมต์ 1,500 เว้ย แต่ตอนนี้ผมไม่มีตังค์ ขออนุญาตไปขุดต่อก่อน นะครับ เอ้ย มึงให้กูทำอะไร มึงจะให้กูซื้ออะ ยังซื้อ pickaxe มาใหม่ รอก่อนนะครับ ตรงนี้มี ไอเทม rare แล้วก็มีชีส ชีส ชีส ตรงนี้ก็เก็บไปนะจ๊ะ ปุ๊บ เฮ้ย ก็มีน้องเป็ดอ่ะ 3 duck เท่าไหร่วะเนี่ย โอ้โห 43 วิเอง ตอนนี้ผมต้องเก็บตังค์ให้ถึง 2,500 ใหม่เว้ย เราต้องสู้ต่อไปเพื่อที่เราจะได้แบบ มีที่ขุดที่มันอำนวยความสะดวก เฮ้ย เราไม่เติมเว้ย เราไม่เติม เราไม่เติม เราสายฟรี เอ้ย ภารกิจอะไรมาเด้งมาอีกแล้วเนี่ย คือแต่ละอย่างที่เด้งมานี่คือ กูแทบตกใจนะครับผม อยู่ดีก็ขึ้นมานะทุกคน โอเค ถ้าผมไปขายนะ มันจะได้เยอะอย่างวะ ตรงนี้ก็ขออนุญาตเก็บก่อน นะครับ ถึง 2,500 โอ้ มี 3,000 เลยว่ะ โอเค แล้วผมก็จะไป sell ชอบกดผิดอยู่เรื่อย sell ให้หมดเลย โอเค ได้มา700กว่า ปุ๊บ แล้วตรงนี้เขาให้ผมซื้อเครื่องอะไรเอ่ย เครื่องนี้เหรอ ซื้อแล้ว ทำไง เดี๋ยวนะ มึงให้กูซื้ออะไรเนี่ย อย่าบอกนะว่ามึงให้กูซื้อแว่นตา โอ้ my god เดี๋ยวค่อยมาซื้อแล้วกันนะครับ <laughs> ผมซื้อผิด ผมต้องเก็บตังค์10,000ใช่ปะอุ้ย แล้วแสงอะไรวะเนี่ย โอ้โห ของเยอะ ของเยอะ อุ๊ย อย่าเพิ่งขุด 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 กูเก็บของก่อน กูเก็บของก่อน ของร่วงลงไปด้านล่าง ผมต้องเก็บ เก็บ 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 เฮ้ย แล้วใครมาขุดวะ เห็นไหมเนี่ย คิดตรงคิดตั้นอะไรเนี่ยเต็มเลย อย่าเอาของกูไป อย่า ไม่รู้ว่าของใครนะ โอ้โห แล้วดูแสงแต่ละแสง อุ้ย อันนี้68 68เหรียญเลยว่ะ ขออนุญาตกลับไปบ้านก่อนเว้ย เราต้องเปลี่ยนที่วางก่อน ไอ้นี้มึงออกมา รีมูฟ 68 นั้นเข้าไป โอเค ผลิตได้ดี แล้วก็ตรงนี้ก็ 6.9 โอ้ ไม่เท่าไหร่นะครับ ก็ลงไปต่อ ตรงนี้มีหีบสมบัติอยู่ เมื่อกี้กูมองเห็นอยู่หีบสมบัติ ถ้าใครมาขุดบ้าน โอ้โห ขุดอย่างลึกกันเลยอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว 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 หีบสมบัติกู โอ้ my god แล้วคือตอนนี้ผมต้องการหีบสมบัติไว้ กูต้องไปยังไงวะเนี่ย หีบสมบัติ หีบสมบัติ เอื้อ โอ้ ช่างแม่ง กูไม่เอาแล้วทุกคน แล้วไม่มี มันมีอุปกรณ์พังด้วยเหรอ เฮ้ย เปิดได้ปะ เฮ้ย โอ้โห ร่วงแล้ว เฮ้ย นายขุดลงมาลึกขนาดนี้แล้วนายไม่เอาของไปขายอ่ะ กูเอาเอง ถ้ามึงไม่เอากูเอาเองเพื่อน กูขอแล้ว ขอแล้ว วันนี้ก็ขุดไม่เข้าครับ ดูดิ ขุดไม่เข้าทุกคน โอ้โห ขุดแทบไม่เข้านะครับผม แล้วคือถ้าหลอดสีขาวหมดนี่มันคือยังไง มันอยู่ชั้นไหนวะเนี่ย โอ้โห กำลังจะถึงชั้นไดมอนด์ คือมึงไปเลียนแบบอะไรมาวะเนี่ยแมปตรงนี้ แล้วมันก็พังไปแล้วทุกคน ไม่น่าซื้อมาใช้เลย โคตรไม่คุ้มนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ชั้นไดมอนด์ทุกคน โอ้โห อ่ะ กูกลับบ้านก่อน กูกลับไปตั้งหลักอยู่ที่บ้านก่อนนะครับ แล้วดูมันขุดกัน แต่ละคน โอ้โห คือส่วนหลังบ้านคุณยายกูไม่เหลือแล้วนะครับผม คุณยายก็มีญาติเยอะ นะครับ ก่อนอื่นผมก็ต้องขอ sell ก่อนทุกคน sell ตอนนี้มีตังค์อยู่ 20,000 เลยวะ กูขายอะไรได้วะเนี่ย อันนี้คือเล่น5นาทีได้น้ำยาอะไรวะเนี่ย คือมึงต้องการให้กูซื้ออะไร 10,000 อ่ะ กูซื้อแต่ทำไมด้วยอ่ะ จบยัง จบนะ ตอนนี้ต้องการตังค์ 4,000 เอาไปทำอะไรอ่ะ กูไม่รู้ แว่นตานี่คือทำไงทุกคน อ๋อ แว่นตามันบอกไงว่าตรงไหนมีของ นี่นี่นี่ดูดูดูเห็นปะ เรากด เอา มึงใช้ได้แค่นี้เหรอแว่นตา แค่นี้เหรอ เดี๋ยวกูลงไปที่ลึกที่สุดก่อน โอ้โห แหลกแหลกกระตุกกระตุกเลย เดี๋ยวไม้วางนะ วาง วาง ตุ้ม แค่นี้เหรอ นี่อะไรวะเนี่ย โอ้โห epic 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 เว้ยทุกคน อันนี้ rare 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 ยังถือว่าปกติถ้า rare 51 เหรียญเลยว่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตรีมูฟก่อน รีมูฟไอ้นี่ออกก่อนแล้วกัน เห็นปะเยโดเป็นคนถือเครื่องอะไรก็ไม่รู้เนี่ย อย่างเท่ทุกคน แล้วตรงนี้อ่ะ 24 เป็นหมี ตรงนี้เราก็กด โอเค แล้วเราก็จะไป sell กันนะครับผม ขายออกให้หมด คือไอเทมแต่ละอย่างนี่คือแทบไม่ได้ช่วยอะไรผมเลยนะครับผม ถากหน้าออกเว้ย นี่ เราต้องทำแบบนี้เว้ย คนที่เขาเล่นเป็นหรือเปล่า คือไม่ต้องลงไปลึก ของอะเจออยู่แล้วนะครับผม ไม่ต้องลงไปลึก ไม่ต้องลงไปลึกนะทุกคน ปุ๊บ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  ตรงนี้ มีใคร โอ้โห ดูเจอหีบดิ ไม่ได้อะไรมาเนี่ย หีบ อ๋อ เป็นคล้ายๆของพวกบงพวกบูธพวกอะไรหรือเปล่า จำเป็นต้องขุดลึกครับ ไม่จำเป็นต้องขุดลึก เอาดิ กูวิ่งขุดอย่างนี้เหมือนกูมันอยู่คนเดียวอ่ะ ส่วนหลังบ้านนี่คือของผมคนเดียวครับ ผมไม่ให้ใครมายุ่ง คือตอนนี้แว่นตาก็อันละ 10,000 เดี๋ยวผมซื้อประทัดไปจุดเล่นดีกว่าวะ อ่ะ มันมีกี่อันนะ มี 40 มันใช่เหรอ วางดิ วาง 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 โอ้โห ผมซื้อมา 44 อันเลยอะ วาง วาง แล้วดูว่ามันจะระเบิดไปยังไง อย่าบอกนะว่าเครื่องกูแหลก โอ้โห ระเบิด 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 โอ้ my god มันวางได้เต็มที่ 35 อันเนาะ 35 ทับ 35 ก็คือ 2 นาทีวางได้อีกรอบนึง คือมันกันเราหลุดเราเด้งเหรอ เซิร์ฟแหลกแบบนี้เหรอ สำหรับ EP นี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะผม เจอกันใหม่ EP หน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย